รถ Honda Civic คันสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda Civic ค่ะช่างจัดการจะถอยรถก็ดูตัววัดอุณหภูมิภายในรถก็คือ 50 องศา รถ Honda Civic ค่ะ ช่างเอารถลงมาข้างล่างเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูความเย็นภายในรถค่ะ ปรับระดับน้ำยาที่สุดเปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ 2 ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 15 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 40 องศาค่ะ ปล่อยจอดเดินเบาทิ้งไว้สักพักนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็ลดลงมาที่ 13 องศาค่ะ อุณหภูมิก็ลดลงมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาที่ 11 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 36 องศาค่ะ
Honda Civic เช็คสรุปอาการเสียก่อนซ่อม คันนี้เจออาการเปิดแอร์คอมไม่ทำงานนะครับ ลองต่อตรงคัดแอร์ทำงาน ถ้าต่อตรงนี่คัดแอร์ทำงานพัดลมทำงานนะครับ อันนี้ ไม่ต่อตรง พัดลมหยุดนะครับต่อตรง คอมทำงานพัดลมทำงานครับ ตอนทำงานไม่มีความเย็นนะครับ ตอนนี้ลองเติมน้ำยาเข้าไปในระบบ ระบบทำความเย็นลงมาได้อยู่ที่15องศานะเดินเบา เดี๋ยวต้องเช็ครั่วดูครับเพราะว่าระบบ รั่วนะครับไม่มีน้ำยาเปิดแอร์ไม่เย็นเลยครับ ต่อตรงตอนแรกก็ไม่เย็นนะครับ พอเติมน้ำยาเข้าระบบปุ๊บเริ่มมีความเย็น รถ เข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ 159,630 กิโลเมตรครับ speed 3หายนะฮะ 2 1 0 speed 3ไม่ออก มา 4 เลย ตรวจเช็คกันตอน 8:12 น.นะครับ ระบบแอร์มีจุดรั่วซึมนะครับเดี๋ยวต้องถอด ตู้แอร์ออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วดูนะครับ คันนี้เคยมีปัญหาเรื่องวาล์วฉีดน้ำยาได้ไม่ดีด้วยนะฮะ จะได้ล้างตู้เช็ครั่วนะครับ ถ้าตู้รั่วต้องเปลี่ยนตู้แล้วครับคันนี้ก็ต้องเปลี่ยนวาล์วด้วย รถเคยซ่อมแอร์ไปแล้วนะฮะแล้วก็เดินเบาแอร์ไม่เย็น นะครับ สรุปหน้ายังมีปัญหาจากวาล์วฉีดน้ำยาไม่ดี เพราะว่าทำภายนอกนะครับ ครั้งก่อนนี้ทำภายนอก ยังไม่ได้รื้อตู้ ยังไม่ได้ถอดตู้ออกมาล้าง ไม่ถอดตู้ออกมาเปลี่ยนวาล์วนะครับ วันนี้มาด้วยอาการน้ำยาแอร์หาย ไม่รู้ว่าน้ำยาหายไปไหนนะฮะเพราะเติมน้ำยาเข้าไปประมาณ4ขีด5ขีดนะครับ ระบบถึงทำความเย็นได้ที่ 14-15 องศาเดี๋ยวจะได้ดำเนินการให้ครับ
สภาพตู้แอร์ที่ถอดออกมาผุมีคราบน้ำมันรั่วซึมดำๆให้เห็นชัดเจน จะได้เปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนวาล์วล้างกล่อง ตู้แอร์ เปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้
รถ Honda Civic ค่ะ เดี๋ยวจะได้จัดการล้างระบบภายในแผงให้ค่ะ จะได้คำนวณน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ อากาศร้อนค่ะ น้ำแรกที่ออกมาค่ะ ก็จะออกสีเหลืองๆ เดี๋ยวจะได้จัดการเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ คันนี้ถอดตู้แอร์ออกมานะคะ ก็สภาพตู้แอร์ค่ะ ฟินผุ เจอตู้แอร์รั่วด้วยนะคะคันนี้ ดูใกล้ๆค่ะ สภาพตู้แอร์ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตู้แอร์ใหม่ค่ะ ตู้แอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ ก็พร้อมกับตัว Expansion Valve นี่ก็จะเป็นฟินคีบใหม่ค่ะของตู้แอร์ ตัวฟินสวยค่ะ ทำให้การผ่านของลมได้ดีค่ะ ลมไม่อุดตันค่ะ แต่คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้1ตัวค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวสภาพตู้แอร์เก่าค่ะ ที่ฟินคอยผุ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตู้แอร์ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ คันนี้ก็ซ่อมระบบแอร์ไปตั้งแต่ปี 65 นะคะ ซ่อมแต่ภายนอกค่ะ ก็ 65 66 67 ก็แอร์ไม่เย็น ก็มาถอดตู้แอร์ก็เจอจุดรั่วซึมค่ะบริเวณตู้แอร์ค่ะ ก็ต้องจัดการเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ 1 ลูกค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงจุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไร เติมน้ำมันคอมชดเชยค่ะ ส่วนที่รั่วออกไป ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถ Honda Civic คันนี้ค่ะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Honda Civic ค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถก็ต้องเช็ครั่วหรือ QC กันก่อนค่ะถึงจะเป็นตัวตู้แอร์ใหม่
มันอย่างผมเนี่ยผมจะแนะนำลูกค้าซื้อเทอร์โมมิเตอร์ไว้
ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่า ราคา15 องศาเนาะ
คอต่อ Expansion Valve ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ
ตู้หน้าได้10 องศา
เดี๋ยวช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ได้ค่ะ
ไอ้ขี่ไป 1เดือน จัดการฉีดล้างทำความสะอาดฝุ่นหน้าหม้อน้ำให้นะครับ น้ำฝุ่นดำๆออกมานะครับ รถ Honda Civic หลังเปลี่ยนตู้แอร์เปลี่ยนวาล์ว ล้างระบบในแผงแอร์ เติมน้ำมันคอมใหม่ คันนี้เปลี่ยนไดเออร์ด้วยนะครับ เดินเบา ได้ความเย็นออกมาดีครับ เช็คกันตอน6 โมงเย็นนะครับอากาศไม่ร้อน อุณหภูมิประมาณ38นะครับในรถเย็นได้7 องศานะครับ เปิดฝากระโปรง นะฮะความร้อนแอร์ไม่สูงนะครับตอนนี้ ตอนนี้ลงมาได้6 องศานะครับ เติมน้ำยาเต็มระบบ แอร์ตัดนะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด คอมทำงานพัดลมทำงาน
ระบบทำความเย็นได้ดีครับ เข้ามาเช็คความเย็นในรถนะครับตอน 6:26 น.ความเย็นที่ได้ก็8 องศานะครับ รอบเดินเบา ระบบทำความเย็นได้ดีครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติ คันนี้มีปัญหาตัว speed พัดลมนะ speed 3ลมไม่ออกนะลมไม่ออก1ลมออกนะ1 2 3ไม่ออกนะครับ4ออก งานถอดประกอบเรียบร้อยครับ เร่งงานให้ทุกคันนะครับจอดด้านหน้า1คัน ด้านหลังก็อีกคันนะครับช่างเร่งงานให้ทุกคันครับ เปิดพัดลม speed 2นะครับ เดินเบาแอร์เย็นปกติทุกอย่าง ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ